เรื่อยมันจะมีแผงพวกนี้ เราก็ซื้อของได้ซื้อวัน ตรงวัตถุมงคลแบบนี้อ่ะ หรือใครชอบนาฬิกาเก่าเนี่ยเขาจะมีตามแนวนี้ แต่ผมจะไปร้านนู้นร้านประจำ ร้านประจำรู้กัน ของเยอะ ต่อกันร้านนี้ร้านนี้ของเด็ดทั้งนั้น ต้องรีบส่องก่อนเมื่อกี้เราได้อะไรไปแล้ว นี่เป็นโครงเป็นโครง เป็นน้ำหอมเก่าเฮ้ยเจ๋งว่ะ
หน่อยให้เธอให้เธอให้เธอเคว ยื้อยื้อหน่อยวิ่งเดี๋ยววิ่งเดี๋ยววิ่ง
แต่ถ้าเราส่องดีๆเราจะเจอของที่เรานำไปปล่อยต่อได้
เอาชนะใจเธอทำไมมันยากจัง
อืมขวดเหล้าไม่โหล ดู นี่พวกนี้คือแหล่งหาเงินหาทองอุ้ย มีสินค้าใหม่เว้ย สวยๆทั้งนั้นเลย
อยากจองไว้ไม่
เดี๋ยวขอเลือกก่อนแล้วกัน
มาพบ
ขายอะไรเงี้ย
รวมความกล้าทักเข้าไปคุยอย่างเป็น
นี่นะสุดยอดนาฬิกาเก่าอ่ะ
แต่เธอตอบมาว่า
โอ้โหต้องโดนซะแล้วร้านนี้โอ้โหสายเด็ดทุกอย่างเด็ดเลย ดูดิมีอะไรให้น่าสนใจบ้าง อืมอย่างเงี้ยเงินทั้งนั้น ดีนะครับเพราะผมต้องชายแตกแล้วหน้าตาเดิมๆไม่มีอะไรมาก ความหล่อคงที่ทรงอย่างแบด แบดยังบ่อย วันนี้เราจะพาทุกคนมา แหล่งเขาเรียกว่าแหล่งแหล่งของเก่าหาเงินหาเงินไปลงผงลงเพจ คนเราก็เข้าไปติดตามเพจบุญมีวัดช็อปได้นะจ๊ะ ตอนนี้เรากำลังเดินอยู่ เราลงจากรถไฟฟ้ามา รถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที มาแล้วก็ตรงเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวมาเลย เลี้ยวมาจนสุดเลย สุด ทางที่จะไปเจริญกรุงอ่ะเราก็จะเจอ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะฮะเป็นโซนพวกวัตถุมงคล เผื่อใครต้องการอยากได้ เขาจะมีวางตามพื้นแบบนี้ เรื่อยมันจะมีแผงพวกนี้ เราก็ซื้อของได้ซื้อวัน ตรงวัตถุมงคลแบบนี้อ่ะ หรือใครชอบนาฬิกาเก่าเนี่ยเขาจะมีตามแนวนี้ แต่ผมจะไปร้านนู้นร้านประจำ ร้านประจำรู้กัน ของเยอะ ถึง ร้านนี้ละเราจะ หาของเด็ดๆในนี้มันมีเนี่ยบางคนถามว่าในกองนี้มีอะไรมีของเด็ดอยู่ข้างในนี้ เนี่ยไม่เห็นหน้าเลย เดี๋ยวขอตัวเลือกนิดนึงเผื่อจะได้ของเด็ดไปปล่อยในเพจ เนี่ยใครมานะตรงมาเลย ตรงมาจากวัดมังกรเฮ้ยขวดเหล้าขวดเหล้าเก่า ตรงมาจากวัดมังกรตรงเลี้ยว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 แบงก์เก่า อ่าตาถึง เสร็จพี่แล้วแบงค์แบงค์ลาวเว้ย แบงค์ลาวแบงค์ลาว แบงค์ลาว แบงค์ลาว จำได้ ถามราคาแบงค์ลาว เห็นป่ะร้านนี้จะมีของดี นะของหลากหลายมากมายแต่เราได้แบงค์ลาว นั้นรูปพระ เห็นป่ะเขาจะมีของหลากหลายเผื่อใครตรงมาเลยตรงมาตรงมายาวนี่เจริญกรุง ตรงมาที่เจริญกรุง ได้แบงค์ลาวแล้ว เห็นไหม แบงค์ลาว เออ เดี๋ยวเราจะไปหาที่ปล่อยกัน แบงค์พวกนี้ขายได้นะบางคนบอกขายไม่ได้โอ้ยนี่รูปพระรูปพระนี่ก็ดีนะ เห็นป่ะ บางคนบอกว่าถ้าเป็นเศษเศษเงี้ยคือ นี่อย่างเงี้ยขายได้ นี่เป็นขวดเหล้าเก่าไปล้างหน่อย คนที่ชอบขวดเหล้าเก่าของเก่า อืมเห็นไหม ถ้าขวดเหล้าเก่าแบบนี้ก็ได้นะเอาไปล้าง เดี๋ยวดูฟรีก่อน พวกนี้เขามีคนเก็บ
ไฟไหม้หมดเลย สองขวดผมซัดจะเรียบเลยว่าตอนนี้
ที่ ขวดเหล้าขายไง
ห้าสิบบาทแล้วกันเนี่ย
ห้าสิบบาท
ไอ้ที่ก็เล่าได้เล่าเลยตัว อะไรเยอะมากมากก็
ขอดูเหล้าอันนี้ ถ้าเป็นขวดเปล่าได้
ขายอย่างเดียว
เออ อ๋ออันนี้เป็นขวดเหล้าเปล่า
เอาไปสองใบได้สองใบนี่ห้าสิบแล้วกันเนี่ย
เห็นไหมได้แล้ว เห็นไหมฝามันสวย ดูอีกอันหนึ่ง โอ้ยอันนี้เป็นเหล้าจีน อ้าวละเฮ้ย เอาเลย ไหนจะโดน เดี๋ยวขอ วันนี้เจ๋งป่ะ เห็นไหม อันนี้เป็นเหล้าจีน
มีปลอมนะผสมมันมั่วเลย
ผมไม่มีน้ำแล้ว
ไม่เป็นปลอม
นี่แบบนี้ไปสะสมได้
อะไรผมไม่กินเลย ไม่กินไม่ออกแต่นี่ไม่
ดอกแล้วพามาช้อปปิ้งร้านนี้มีทุกอย่างให้คุณเลือกสรรนะน้อง
กดไลค์ใน story
รองเท้านี่ก็ต้องใช้ได้นะ
เธอจึงดูดี
ถ้าใครนำไปแบบ
luxury girl อยากจะรู้เธอชอบคนแบบไหน
ไป ปล่อยต่อได้นี่ดูร้านนี้ เห็นไหม
พอจะครองใจ
ทั้งเส้นเลย
เธอได้ไหมเออ
พาไปดูร้านนี้เมื่อกี้เราได้แบงค์มา
ก็คน นี้นะตรงท้ายมาว่าคนไหน
ขวดเหล้ายังไม่ถูกใจ
ไม่สู้เธอ
เห็นปะ
ก็คนนี้
บางคนคิดว่าพวกนี้คือ
อยากจองไว้ ไม่อยากให้ใคร
ของที่ขายไม่ได้นะอันนี้คือเงินทั้งนั้นเลยนะ
มาพบเจอ รวบรวมความกล้าทักเข้าไปคุยอย่าง friendly
ในนี้คือเงิน วงเกงมวยว่ะ
แต่เธอตอบมาว่าเธอไม่ชอบคนคนนี
โอ้แม่นางกวัก โอ้ ยโอ้ยโอ้ยขวดเหล้า
้
ขวดเหล้าร้านนี้สวย
ทรงยัง bad sad ยัง boy เธอไม่อินกับผู้ชาย
นะ ขวดเหล้าจีน
bad boy ทรงยัง
ต้องดูปีครับ
bad sad ยัง boy เธอไม่รักฉันก็คงต้องปล่อยโทพ่อหนุ่ม bad boy
ขอเบิ่งขวดเหล้าจีนหน่อย อ๋อขวดนี้แจ่มเลย ถ้าสกี้จิบอะเอาเลยเนี่ย
bad boy ทรงยัง
เห็นไหม
bad sad ยัง boy ปล่อยเธอไปกับไอ้หนุ่มกูดบอย
ในร้านนี้มีของให้น่าดูเยอะ ขวดเหล้านอก
เตอเตอหน่อยให้เธอให้เธอให้เธอเคว
เดี๋ยวขอ
ยื้อยื้อหน่อยวิ่งเดวิ่งเดวิ่งเดเฮกล้ากล้าหน่อยว่าจะว่าจะว่าจะเซ
เห็นว่า ขวดเหล้าพวกนี้ เราก็เอาไปขายได้ นะ บางคนก็เอาไปโชว์
เอาชนะใจเธอทำไมมันยากจัง
ขวดน้ำหอมน้ำหอม นี่นี่นาฬิกาโดนโดนเดี๋ยวข้ามไปฝั่งโน้นแล้วไปหาของต่อ มันก็จะมีแนวยาวถนนเจริญกรุงอ่ะตรงมาถนนทรงสวัสดิ์ อ่ะรถบังเนี่ยแถวเนี้ย แหล่งหาเงิน กี้ได้แบงค์ไปแล้วเดี๋ยวไปดูร้านอื่น ส่วนมากเป็นโซนพักเครื่อง มีขายมา ทั้งเส้นเลย แบบนี้ก็ คุยได้ ของ ของดีอยู่นะ จะมียาวทั้งเส้นแบบนี้
แอบไปกดไลค์ใน story เธอจึงดูด
ถ้าใครต้องการจะมาจับของส่วนมากเป็นพระเครื่อง
ี
พระเครื่องเรายังไม่ชำนาญ
luxury girl อยากจะรู้เธอชอบคนแบบไหน พอจะครองใจ
ร้านนี้เด็ดร้านนี้เด็ด
เธอได้ไหมเออ ก็คนนี้นะตรงท้ายมาว่าคนไหนไม่สู้เธอ ก็คนนี้อยากจองไว้ไม่อยากให้ใครมา
ต่อกันร้านนี้ร้านนี้ของเด็ดทั้งนั้น ต้องรีบส่องก่อนเมื่อกี้เราได้หลายชิ้นแล้ว เป็นโฟมเป็นโฟม เป็นน้ำหอมเก่าเฮ้ยเจ๋งว่ะ แต่ถ้าเราส่องดีๆเราจะเจอของที่เรานำไปปล่อยต่อได้ อืมขวดเหล้านี่โด
ไปคุยอย่าง friendly แต่เธอตอบมาว่าเธอไม่ชอบคนคนนี้ทรงยัง bad sad ยัง boy เธอไม่อินกับผู้ชาย bad boy ทรงยัง bad sad ยัง boy เธอไม่รักฉันก็คงต้องปล่อยโทพ่อหนุ่ม bad
เดินเข้าไปนี่ร้านนี้ร้านนี้ ร้านนี้เด็ดว่ะนาฬิกาเด็ดอ่ะ หาของไปขาย ร้านนี้โอ้โหสายเด็ดทุกอย่างเด็ดเลย ดูดิมีอะไรให้น่าสนใจบ้าง อืมอย่างเงี้ยเงินทั้งนั้น เดี๋ยวขอตัวก่อนช้อปปิ้ง ก็จะมียาวทั้งเส้นแบบนี้เราก็ มาส่องส่องดูเผื่อเจอของดีๆมีมือถือมีนาฬิกาอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราส่องเราก็จะได้ของดี เขาจะมียาวทั้งเส้นตรงนี้เลย ใครต้องการมาจัดแบบผมก็มาได้ เนี่ย แบบนี้แหละ แล้วก็เอาไป แบบว่าไปขายอะไรเงี้ย นี่นะ
กดไลค์ใน story เธอช่างดูดี luxury girl อยากจะรู้เธอชอบคนแบบไหน พอจะครองใจเธอได้ไหมเออ ก็คนนี้นะตรงท้ายมาว่าคนไหนไม่สู้เธอ ก็คนนี้อยากจองไว้ไม่อยากให้ใคร
เดินไปเรื่อยๆนะ ก็จะมีของตอนนี้เราได้แบงค์เก่ามาแล้ว
มาพบเจอรวบรวมความกล้าทักเข้าไปคุยอย่าง friendly
เดี๋ยวเราจะไปดูเรื่อยๆ เพราะเขาจะมีมาข้างทางออกนี้ทำหมังหมี่
แต่เธอตอบมาว่าเธอไม่ชอบคนคนนี้
หมังหมี่คือถอนขนหน้า ส่องได้
ส่งยัง bad แฟนยัง boy เธอไม่อินกับผู้ชาย bad boy ส่งยัง bad แฟนยัง boy เธอไม่รักฉันก็คงต้องปล่อยโทพ่อหนุ่ม bad boy bad boy ส่งยัง bad แฟนยัง
เดี๋ยวนะ ถ้าเราส่องดีๆก็จะเจอของดีข้างใน โอ้โหร้านนี้เยี่ยม เดี๋ยวขอส่องแป๊บนึง
boy ปล่อยเธอไปก็ไม่นุ่มกู
เผื่อจะได้รายได้ ที่เราช้อปปิ้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราได้ของมาหลายอย่างอยู่ ร้านนี้ก็ดี เราได้ของมาหลายอย่างอยู่นะ เดี๋ยวเราจะไปลงที่เพจนี้เราพามาให้ดูว่า เผื่อใครต้องการอยากทำธุรกิจแบบเราเป็นออนไลน์อะไรอย่างเงี้ย นะเป็นออนไลน์มาหาของแถวนี้ได้เลย ขึ้นรถไฟฟ้ามานะ ขึ้นรถไฟฟ้าใต้ดินมาแล้วก็มาลง พอมาลงเสร็จปุ๊บ เราก็ตรงมาเลย ตรงจากวัดมังกรมาเลย ตรงเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวมา ทั้งเส้นจะมีของให้เราจับเยอะแยะนะน้องๆ วันนี้พี่ได้ของแล้ว เดี๋ยวขอ หาอะไรกินสักนิดหนึ่ง โอ้ยผมหิว ไปแล้ว เจอกันคลิปหน้า
แอบไปกดไลค์ใน story เธอช่างดูดี luxury girl อยากจะรู้เธอ